อันนี้เป็นโตโยต้าปี
เป็นโตโยต้าไฮลักซ์รีโว้ครับ รุ่น Z Edition เกรดมิด
เออ เออ โหยไฟสวยอะ
นะครับ ตัวเตี้ ยหน้าหล่อ
ตัวเตี้ยหน้าหล่อเฮ้ยไฟสวย
ไฮลักซ์รีโวดีครับ Z Edition นะครับเป็น
ป้ายแดงเลยนี่ ป้ายแดง
2.4 เครื่องยนต์ 2.4 ครับตัว
เท่าไหร่เท่าไหร่
ราคาที่ 817,000 บาท นะครับตัวนี้อัปเกรดนะครับ
โหแล้วแม็ก
ใช้ช่วงล่างของรุ่น GR Sport นะฮะ ได้แม็ก 17 ของ
เออ
N ไก
เออ
นะมาพร้อมยาง Bridgestone
โอ้โห สวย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 
นะครับ ยางรถเก๋งกันเลยทีเดียวเชียว
นี่มีไฟอะไร
นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกครับเป็นโครเมียมนะ
กระจก
มือจับโครเมียม
เออ โอ้งามอ่ะ
ครับ
เห็นไหม
รุ่นนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะครับความเปลี่ยนแปลงคือกระจังหน้า
อือหือ เออ
นะครับใต้กระจังหน้า
อืม
ตรงคิ้วกระโปรงตรงนี้ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอัปเดตธันวา
อืม โอ้นี่ เพิ่งออกมาเลยสดๆร้อนๆ
65นี่มี
ออกมาจากไหนเนี่ย
โชว์รูมครับโตโยต้านครนายกนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 0962251495 นะครับเซลเปิลบริการอย่างดีครับ
โอ้โห งามงามงามหลัง
นี่แม็ก แม็กหลังครับ เป็นไกลขอบ
อืม
17 เหมือนกันยาง Bridgestone นะครับ รุ่นเดียวกับโตโยต้าพรีอุส
อืม
นะครับแคมรี่ใช้ยางตัวเดียวกัน
นี่
ตัวนี้เพิ่มเติมครับ
ไฟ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 
เป็นไฟแบบLED นะครับ
โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงาม
LED ก็ เหมือนเลข 3 ประกบคู่กันเป็นเลข 8
อันนี้กำลังจะเป็นปีใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้ของติดรถครับ
ของติดรถนี่ครับ นี่สวยสวย
ก็จะมีชุดปิดท้ายนะครับ ที่อัปเดตมา ปิดท้าย
สวยงาม เอาดูข้างในหน่อย อันนี้เป็นสี่ประตูสี่ประตูนี่
ข้าง ในรกครับ
เป็นพวงมาลัย อะไรนะเรียกนะ
พวงมาลัยปรับสีระดับครับ
สี่ระดับ
นะครับ พร้อม ABS นะครับ เป็นไมค์ CFD นะครับ
สวยงามสวยงาม
มีจอพร้อม
นี่
กระจกไฟฟ้า4บานเช่นกันนะครับ แต่รุ่นนี้พับกระจก ไฟฟ้าไม่ได้ ปรับได้แต่พับไม่ได้
อือฮึ ดูชมเครื่องหน่อยได้ไหมมาดูห้องเครื่องกันใหม่ๆเลยดูเครื่องยนต์สวยๆรถใหม่ใหม่เอี่ยมนะครับนี่ฮะ
เดี๋ยวไปดู
โอ้โห
เครื่อง 2.4 ครับ เครื่อง 2GD ครับ
กริปกริปกริป
150 แรงม้า เครื่อง 2.4 ครับ
สนใจ สวยงามอ่ะ วิ่งปื๊ดป๊าดนิ่ง เห็นไหมนี่กริป สนใจก็ติดต่อตาม
ติดต่อได้ครับ เบอร์ครับ 0962251495 ครับ
ครับ
โตโยต้านครนายก เซลเปิลครับ พร้อมดูแลครับ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้า มีอะไรมาชมกันใหม่นะครับ ครับติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ